สวัสดีครับโจ้ครับณัฐพล วาทพุกนะครับโอ้โหตื่นเต้นมากๆครับมางานนี้ครับผมใช้ผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะครับบอกได้จริงๆเลยนะครับว่ามันทำให้ตัวเองเนี่ยฟิตขึ้น หนุ่มขึ้นนะครับผมให้ภรรยาผมใช้ผมเหมือนได้ภรรยาคนใหม่มาเลยนะครับครอบครัวเป็นสุขมากๆ
โอ้โหสวัสดีครับ ชื่อต้นณัฐวัฒน์ ร้อยเทพันธ์นะครับ โอ้โห สินค้าที่นี่ครับ work มากๆเลยครับ ครั้งแรกนะครับ ก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะใช้ครับ แต่พอได้ใช้เข้าไปนะครับ เป็นคนที่นอนน้อยมากๆ แต่พอใช้นี่รู้สึกแข็งแรงกระปรี้กระเปร่า มันสุดๆเลยครับ ต้องใช้สินค้าที่นี่ครับ
ดิฉันมนทิลาศรีมาพลกุลค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะทานสินค้าตัวนี้นะคะดิฉันเป็นเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ค่ะ ต้องทานยาคุณหมอมาประมาณ หลายปีมากค่ะ แต่หลังจากทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วทำให้ดิฉันดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องทานยาเคมีต่อไปดิฉันรู้สึกดีใจและภูมิใจมากที่ได้สุขภาพดี
แต่ก่อนนะครับผมเนี่ยปวดหลังนอนไม่ค่อยหลับตื่นไม่เป็นเวลาแล้วก็ปวดตาเพราะทำงานมากพอมาเจออาหารเสริมที่เนี่ยนะครับทานไปไม่ถึงเดือนเดียวอ่ะอาการทั้งหมดเนี่ยหายหมดเลยอ่ะ แต่ก่อนที่จะมาทานผลิตภัณฑ์ที่นี่นะทานที่อื่นมาแล้วตั้งหลายตัวแต่มันไม่หาย
สวัสดีค่ะ ชื่อมดนะคะ หลังจากที่มดได้มาใช้ผลิตภัณฑ์จากที่นี่นะคะ ก็มีความเปลี่ยนแปลงจากใบหน้าของตัวเองนะคะ เพราะแต่ก่อนนะคะ เป็นคนที่หน้าไม่ใสแล้วก็หน้าแห้งมากๆนะคะ แต่พอเราได้ใช้แล้วทำให้หน้าเราขาวขึ้นสว่างขึ้น แล้วก็สังเกตจากหน้าของมดนะคะว่ามันเล็กลงค่ะ เพราะว่าตัว ผลิตภัณฑ์จากที่นี่มันยกกระชับ แล้วก็ทำให้หน้าเราขาวใส แล้วก็เพื่อนทุกๆคนเห็นนะคะ ก็เป็นผลของผลิตภัณฑ์จริงๆค่ะ แล้วก็ประทับใจสุดๆค่ะ
ชื่อวงพยามโคตมีค่ะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะที่เคยใช้ พวกผลิตภัณฑ์เสริมความงามทั่วไปเนี่ยที่เคยใช้ในท้องตลาดเนี่ยคือรู้สึกว่ามันตามหามาทั้งชีวิตเลยอะคือใช้มาหลายยี่ห้อมากๆทั้งเคาน์เตอร์แบรนด์แล้วก็คืออะไรที่เขาว่าดีเราลองใช้หมดเลย แล้วมันไม่เคยได้ผลเลยอะค่ะ แต่พอเรามาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย มันเหมือนกับมันเป็นการย่นย่อระยะเวลาที่เราเคยใช้สินค้ามาตลอดเลยอะ มาเจอที่เนี่ยรู้สึกว่าโอ้สินค้าสุดยอดมากๆ ใช้แล้วเห็นผลทันทีเลยค่ะ
สวัสดีครับเมื่อก่อนครับผมก็รู้สึกว่าหน้าผมไม่ได้ดีแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนผมใช้ครีมแค่ตามท้องตลาดเองอะแต่ทำไมเมื่อก่อนเนี่ยผมหยิบจับครีมกระปุกหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ100กว่าบาท200บาทผมรู้สึกมันใช้ได้แล้วอะแต่ทำไมวันเนี้ยผมถึงเลือกใช้ครีมที่ราคาไม่แพงแต่ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามันย่นย่อให้หน้าผมอะแบบกระชุ่มกระชวยหน้าเด้งเปล่งปลั่งเลยอะแล้วเหมือนดาราเลยอะพี่ว่าครีมอย่างเงี้ยมันน่าใช้ไหม
สวัสดีค่ะ สุวารีนะคะ รุ่งเจริญชัยชื่อหมวยค่ะ มาจากสุราษฎร์ค่ะ มาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้แล้วรู้สึกประทับใจมากมากกรดไหลย้อนก็หายความดันก็ลดลง น้ำตาลก็ลดลงนะคะคอเลสเตอรอลก็ลงแล้วก็แถมสวยด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อจิรพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อตูนนะคะ ก็ใช้สินค้าที่เนี่ยทุกตัวเลย แต่ที่ประทับใจสุดๆก็จะเป็น ของอาหารเสริม คือพอเราใช้แล้วผิวเราจากตอนแรกเนี่ยไม่ใช่คนขาวก็ขาวขึ้น จากตอนที่ท้องเนี่ยก็คือน้ำหนักขึ้นเยอะมาก พอหลังจากทานผลิตภัณฑ์ไปแล้วเนี่ยหุ่น firm เร็วขึ้นมากๆเลยค่ะ ก็หน้าท้องกระชับแล้วก็สะโพกสัดส่วนลดลงค่ะ
ชื่อเศรษฐรัตน์นะครับตัวผมเองนะครับก่อนที่จะใช้สินค้านะครับตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่มีโรคหลายโรคมากนะครับทั้งหมอนรองกระดูกเสื่อมนะครับภูมิแพ้โรคเกาต์นะครับหลังจากที่ผมได้ใช้สินค้าแล้วนะครับชีวิตผมเนี่ยจาก คือผมเข้าใจเลยว่าชีวิตที่ไม่มีโรคนะครับมีความสุขขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวผมจะรีบไปใช้สินค้ากลับไปบ้านใช้สินค้านะครับทุกๆวันครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะส้มนะคะก่อนที่จะไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะก่อนเดิมเลยเนี่ยส้มเป็นคนที่มีผิวหน้าหยาบกร้านแล้วก็เป็นผดเม็ดเล็กๆเนี่ยขึ้นตามรูขุมขนเต็มไปหมดเลยแต่พอได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วนะคะรู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยเพราะว่าทำให้หน้าของส้มเนี่ยจากที่เป็นผดเนี่ยเนียนแล้วก็เรียบมากๆเลยด้วยนะคะก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยค่ะ